Rexiz Shop ร้านบริการกดผลเกิด game pass ปีศาจ rate 8ท่านผู้ชมร้านนี้เขา rate 8เลยนะครับใช่ไหมคุณ Rexiz Shop ว้ายตายจริงมันใช่แล้วเหรอใช่แล้วจริงสินะแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะซื้อแนะนำห้ามซื้อหลังเที่ยงคืนเพราะว่า ร้านมันปิดใครจะไปขายหลังเที่ยงคืนละน้องโอ้ร้านเขาปิดกันหมดแล้วเอาเป็นว่าร้าน Rexiz Shop เนี่ยเขามีบริการกด game pass rate 8บริการรับฟาร์มบริการสุ่มไก่ตันใครสนใจเนี่ยอย่าลืมไปหาซื้อกันครับผม Rexiz Shop ปีศาจสวัสดีผมแบกิวและตอนนี้ผมอยู่ในเกาะเอเวอร์เกสแห่งหนึ่งให้ตายเถอะผมบอกเลยว่าเกาะนี้เป็นเกาะที่น่ากลัวและพึงสกลัวอย่างยิ่งนะฮะท่านผู้ชม และก็เราต้องไปตามหาแล้วก็ตามล่าแล้วก็เอาชีวิตรอดในเกาะนี้นะฮะท่านผู้ชมพร้อมกันนะครับผมให้ตายเถอะโอ้พระเจ้าดูนั่นสินั่นมันอะไรน่ะ กอริลลาป่ากิงคอง อะไรวะน่ะกอริลลาป่ากิงคองนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมจะมี choice มาให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับเด้งขึ้นมาเลยเราจะฆ่าลิงกอริลลาตัวนี้หรือว่าเราจะเก็บลิงตัวนี้ไว้เลี้ยงดูเล่นท่านผู้ชมเลือกมาเลยครับผมเลือกได้ยังครับผมถือว่าเลือกแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าท่านผู้ชมจะเลือกอันขวาแต่ผมก็จะเลือกอันซ้ายให้อยู่ดีนั่นแหละแล้วก็ฆ่าลิงเลยละกันแล้วใส่นัวมันเลยเน้นๆ อ๋อดูเหมือนว่าลิงตัวนี้จะโหดร้ายมากเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่าผมก็สามารถเอาชนะมันมาได้นี่ไง เน้นๆเลยอ่ะและตอนนี้นะครับเราก็ต้องหาแหล่งที่พักพิงก่อนนะผู้ชมเพราะว่าถ้าแบกิวไม่มีแหล่งที่พักพิงเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะมีสัตว์ดุร้ายที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ก็เป็นได้นะครับไอ้ตายโอ้ What is this เหมือนว่าผมกำลังจะเจอกับใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนในโลกนะท่านผู้ชม เหมือนเขากำลังจะคุยอะไรกันอยู่นะท่านผู้ชมไปท่านผู้ชมอย่าได้ไปคุยกับเขาดีกว่าว่าเหมือนว่าเขาจะมีอะไรพูดกับผมนะ โอ้ what's up man ผมไม่รู้ว่าผมจะสื่อสารกับเขายังไงเดี๋ยวผมจะลองพูดภาษาไทยดูนะท่านผู้ชมคุณพูดภาษาไทยได้หรือไม่ครับ
ได้ครับ
อ้าวแล้วคุณมาทำอะไรที่โลกเนี่ย
ผมมาจากดาว18
ผมมาจากดาว19
แต่นี่ทำไมแต่งตัวเหมือนกันเลยล่ะแล้วหน้ามันเหมือนคนมากเลยนะ
หุ่นยนต์ปี้กับคน
<laughs> น้องไม่ได้น้อง มาเปิดคลิปมาอยู่กับแบกิวมาเอาละท่านผู้ชมที่เขาอยู่ใน50เวลเปลี่ยนผล1ผล EP ที่
หนึ่ง
ครับผมจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้อะไร
โอเคไปละ
บ้ามาน้องพร้อมหรือยังซึ่งอันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นคู่กับวงล้อหรรษาของเราด้วยนะท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าอย่างแจ่มนะครับกับวงล้อหรรษาที่ผมได้ทำมาน้องพร้อมหรือยังแนะนำตัวก่อนด้านซ้ายมือของผมคือใคร
ดู
นั่นใคร
โนมันนี่
โดนโด
อ้าวยังไม่ถามมีคนจะถามคนนี้ก่อนคนนี้
เสี่ยวโอม
น่าเสียโอมก็หรือว่าตู่โนมานี่นั่นเองดูหน้าเขาดิท่านผู้ชม ไปและอีกคนนึงนั่นไงกระเด็นไปเลยอีกคนนึงชื่ออะไร
เสียโรนัลโด
ดีๆน้อง
ชื่อโอเด้ง
โอเด้งเด้งดึงๆหรือเปล่า
ดึงดึงโก
ดึงดึงโก้เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้นะครับผมได้ทำการสุ่มผลมาแล้ว3ผลเฮ้ยอย่าเพิ่งตีกันน้องเลิกบ้าตอนนี้นะครับผมได้ทำการสุ่มผลมาแล้วครับ3ผลได้เป็นผลหนามผลแสงแล้วก็ผลกิโลมานะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ตูนมนี่ทิ้งไม้ผมนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นวงล้อเกมหรรษากันไงโอเคไหมพร้อมหรือยังท่านผู้ชมจะมีผลแสงนะครับผลที่โชคดีที่สุดนะครับแล้วก็ผลหนามว่าผลกิโลนะครับผลกิโลน่าจะเป็นฟาร์มกากที่สุดเลยนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเรามาเล่นคอนเทนต์กันดีกว่ามาคนแรกนะครับจะได้เป็นผลแสงนะครับส่วนคนที่2จะได้เป็นผลหนามคนสุดท้ายก็จะได้เป็นผลกิโลไปนะฮะพร้อมหรือยังน้องเข้าสู่ช่วงวงล้อปริศนา พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
สู้
สู
สู้
สู้
สู
สู้
้
พร้อมแล้วใครอยากกด
ฮิต
ได้พร้อม แล้วมาดูนะครับว่าเราจะได้เป็นคำถามไหน และคำถามที่จะอยู่ใน ก็คือ
วาชิมาติ
ปัสอันนี้มันแปลว่าอะไรพี่จะให้พวกเองแปลก่อนเลยพี่จะพูดทีหลัง
ให้โอเด้งก่อนเลย
ให้โอกาสโอเด้งเป็นคนพูดก่อน
ให้เสียอมก่อนเลย
อาเซโอม
ให้โอเด้งก่อนเลย
ให้เสียอมก่อนเลย
ให้โอเด้งก่อนเลย
เอาน้องโอเด้ง
หัวเชี่ยหมอจู้ แปลว่า
แปลว่า เอาอ่านแล้วแปลด้วย
อร่อย แปลว่าอร่อย
แปลว่าอร่อยบ่เจี๊ยมหมอโจ้โอเคแล้วตู้ล่ะ
เช้าหนีมา
เดี๋ยวมาเฮ้ยน้อง
ก็มาสามคำพอดีอ่ะ
เช่าหนีมาเนี่ยนะ
ใช่
ผิดพี่เอง
อ่ะ
บิงชิลิง
ผิด
แปลว่าไอศครีม
ไม่มีใครมาเลยลบ
ผิด ผิดแล้วบอกเลย
เลย
เอาพี่จะได้น้องเอา
ผิด ผิดแล้วบอกเลย
ผิด
ครั้งหน้าห้ามลบแล้ว3 2 1แล้วไปเลยครับท่านผู้ชมเมื่อกี้อาจจะแบบยากเกินไปเด็กๆอาจจะไม่รู้ว่ามันคือปิงชิลิงหรือว่าภาษาที่ดุร้ายนี่ ฟังก่อนฟังกติกาอย่าเพิ่งขำน้องหมาที่ดุร้ายที่สุดใครจะเป็นคนตอบคนแรก
เสียโอม
เดี๋ยวโอม
BXCez
ได้ ได้ <laughs> โอมตอบว่า BXCez เป็นหมาที่ดุร้ายที่สุดน้องเองเองว่าหมาอะไรดุร้ายที่สุด
บ็อกเวเลอร์
โอเดนได้ตอบมาว่าล็อกไวเลอร์นะครับตูโนมานี่บอกว่า
กัด
BXCez พี่ขอตอบหมาล่า
ไม่
จบเลย
วิธีหนึ่งวิธีหนึ่ง
หมาล่าอันดับหนึ่งน้อง
โอ้ไม่เกี่ยวอ่ะ
เฮ้ยตูหมา BXCez เองเอาคนที่สองคนที่สามไปเลยเฮ้ยอย่าขี้โกงน้อง
โอ้เลยมาเลยเอาไปก็
อะไรก็ถูกแล้วไงหมา BXCez อ่ะ
ไม่มีอ่ะไปเลย
มี
นี่อ่ะพี่หมาล่าดูสุดดูเด็ดเผ็ดมันเลยอ่ะพร้อมหรือยังชนก่อน โอเคพร้อมแล้วก็กินนะท่านผู้ชม3 2 1 รสชาติสุโกยเนโตเอาตู้ไม่กินล่ะ
มันไม่อร่อยอ่ะ
กินสิ
เอาคุณผงหม่าล่าก่อนได้ปะ
มันต้องฟัง ได้ดิอุ้ยน้องอย่าเพิ่งตีกันเอาแล้วนี่เป็นไรอ่ะ
ชัยชนะไง
พร้อมโอ้โคตรเท่มาเราเข้าสู่ช่วงการฟาร์มเลยนะท่านผู้ชมไม่รอช้านะฮะแล้วก็ทำการฟาร์มไปอีก50เวลนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปฟาร์มเลยดีฝ่าตอนนี้ครับผมเวล15นะครับเพื่อไม่เป็นการรอช้าท่านผู้ชมผมไปฟาร์มมาแล้วมันจะได้แบบว่าไม่ช้าจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวเราไปรับเฟสกอริลล่าเนี่ยมันจะเร็วขึ้นและก่อนฟาร์มนะท่านผู้ชมอย่าลืมที่จะกรอกโค้ดคูณ2กรอกเลยน้องกรอกหรือยัง
ยัง
ยัง
กรอกเลยเดี๋ยวพี่ให้โค้ดไปสักครู่เดี๋ยวเราลบอันนี้ออกก่อนนะท่านผู้ชมโอเคเก็บไว้ก่อนนะท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมมาการฟาร์มต่อเลยครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเราต้องมาฟาร์มบอสกอริลล่าก่อนไม่ใช่บอสกอริลล่าดิเป็นกอริลล่าธรรมดาโจ้ไปเลย เวลขึ้นเน้นๆนี่โอ้โหดูดิท่านผู้ชมเอาฟาร์มไปไม่รอผมเลยไปเอาบอสกอริลล่าแล้วว่าโอ้น้องโอ้คนไทยหรือเปล่า ถ้าพี่เวลถึงนะนี่ดิเห็นไหมขาดูขา สักศอกอะไรสักศอกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพูดให้ฟังภาษาญี่ปุ่นนะ
ภาษายังไงล่ะน้อง
มาเชียวมาเซียวเซียวเบอร์เซียว แปลว่าอะไรรู้ไหม <laughs> แปลว่าอะไรรู้เปล่า
แปลว่าอะไร
คนไทยไม่เคยหลอกกัน
อะไรนะ
แปลว่าคนไทยไม่เคยหลอกกัน
<laughs> ขออีกรอบนึง
หัวเซี่ยวเหมยเซี่ยวเซี่ยว
เอ้ยเป๊ะหวาเซี่ยวหวาเซี่ยวเซี่ยว
เป๊ะ
มันเหมือนภาษาจีนนะน้องเองหลอกพี่แหละอย่าบ้าน้อง
ญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นพี่เป็นคนอะไร
พี่เป็นคนจีนสิน้อง
อ่ะพูดภาษาจีน
หวาซื่อนะพ่อเหลินฉี
จู
เวลาตัวเองอย่าบ้าน้องดูดิท่านผู้ชม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้
บอกแล้วว่าไทยไม่เคยหลอกกัน
ได้น้องตูมันเอาพี่ไงมันเปิดศึก นี่ไงเน้นๆเลยนะ OXC Easy EP 1มันละตรึง
บอลลี
โอ้โห
<laughs> และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมได้เวล30เป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ตายเด้อเราต้องอยู่ในป่าว่าเกตแต่เราสามารถเปลี่ยนเกาะไปได้แล้วและเกาะที่เราจะมุ่งหน้าถัดไปก็คือเกาะแน่นๆหน้าหน่อยนะน้องนะไปเลยเลยไง
เดี๋ยว โอ้ย
โนซื้อเรือเพราะว่าอะไรละผลดีไงท่านผู้ชม
หุ่นยนต์ไม่ได้ซื้อเรือ
แล้วหุ่นยนต์มาซื้ออะไร
ซื้อยานอวกาศบิน
เอ้ย
นี่อะ
ไหนอ่ะ
กำลังบินตามอยู่แล้วเป็นหนึ่งอยู่ข้างบนฟ้าสูงสุดเลยอะ
เอ้ย
ไปหาพระเจ้าได้เลยอะ
อยู่ข้างบนดวงจันทร์เลย
ใช่แปลร่างไม่ได้เลยหมูแบบหมาป่าหว่าหว่าอย่างเงี้ยเลย
โอมพี่บอกว่าไงว่าดูดม้าได้แต่จะดูดกันเยอะยังไงดูดกันอย่างนี้ไง
พี่ไม่ได้เยอะเลยพี่ดูแค่สองหลุมเอง
ไม่ได้ดูด
นั่นไงเองก็สองหลุมต
สองหูลุมที่ไหนเจ็ดหลุม
ปอนฟังอ่ะ น้องอย่าบ้า มาฟ้ามันต่อเดี๋ยวเราตัดไปเจอตอนที่เวล50ไปเลยนะท่านผู้ชมไม่เป็นการรอช้านะฮะไปเจอที่เวล50ครับผมโว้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  in the toy in the Leo the man
โว้ อาวิเดยเยน
วงวงวงไอ้โยเนน
อะไร เอาดีตูเอาดีเอาดี อ่ะ โอ้ เอาละครับตอนนี้ครับผมท่านผู้ชมดาวจาชีเอาละครับนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับผมได้ทำการเบล50เป็นที่เรียบร้อยอะไรเล่นอะไรกันเนี่ยน้อง นี่ไง
ตาย
มาท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับผมได้ทำการเวล50เป็นที่เรียบร้อยแล้วซ้ายขวาผมเนี่ยก็เวล50เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราทำการมุ่งหน้าไปยังเกาะลิงดีกว่าฮะอยู่ใกล้คนบ้าก็จะเป็นคนบ้าเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่ตามไปบ้าต่อ
ไปดูดม้าไง
เดี๋ยวพี่เกาะตูดพี่มิดดีวะ
บอกกี่ครั้งว่าให้อย่าดูดเกิน2หลุมต่อวันน้อง
พี่ดูแค่15หลุม
<laughs>
เนี่ยเลย
เอ็งดูเยอะไปน้องมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรารออีก2คนก่อนนะฮะไอ้ที่จะมาเกาะลิงนะท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าสูตรนี้จะได้ดีหรือเปล่าแต่เราทำการสุ่มไปก่อน3 2 1 ปื้มหุ้ย นี่ไงแล้วผลดีอะไรอ่ะ37อะไร อย่าบ้าน้องผลนี้นะครับไม่ใช่ผลของเราท่านผู้ชมเก็บไว้ก่อนเพราะว่าอะไรยังมีวงล้อหรรษาต่อน้อง
โอ้
เฮ้ย อย่าเสียงดังน้องจะบ้าเหรอก็สุ่มเลยน้องและผลที่จะได้ก็คือ
ซูเปอร์สแลม
น่านไงผลสู้เบอร์สเลมน้ำลายกระเด็น
<laughs>
อย่าบ้าน้องสูตรนี้ได้ผลพระ 90% ที่เหลืออยู่ที่ดวงเองแล้วว่าจะได้ผลพระหรือเปล่า3 2 1 และปื้มมาเลยไงเสียงเฮ้ยอย่างนี้คือนั่นไง
เฮ้ย รีไว้
ตาจะบอด
เขามองไม่เห็น
ซึมพร้อมหรือยัง
ทำแล้ว
เต้น
เออ
ได้หรอ
สู้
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 พอน้องสู
สู้
สู้
้
3 2เมื่อกี้พีทกดไปแล้วตาพี่กด1ไป แล้วคำถามที่เราจะได้ก็คือ ใครหำใหญ่หำโตมากที่สุด
โอม
พี่
ใช่ไม่เกี่ยวอันนี้ติดเหลืองติดไว้ติดเหลืองคลิปนี้ติดเหลือง
โอม
ติดเหลืองอะไรน้อง
แล้วเลยติดเหลือง
หำไม่ติด
ติด
ไม่ติดน้อง
หำก็คือ
อ่ะไหนดูไหนดูดินั่นไง
หำหุ่นยนต์
หำเองเท่ากันแล้วดูหำพี่
ไม่มี ไม่มีหำ
ไม่มีหำได้ไงเนี่ยตรงๆเนี่ยไม่เห็นแล้วน้อง
เธอตัดหำ
อ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นหำผมไหม
ไม่เห็น
เธอตัดหำ
ไม่เห็น
คนป่าเธอตัดหำ
โอ้แบเกียวไม่มีหำเหรอ และคำถามที่จะได้ในเวล50ก็คือ ตุ้มคำถามมีอยู่ว่าตัวละครในอนิเมะอะไรโหดที่สุดใครจะเป็นคนตอบก่อนใครก่อน
พีทเลย
ตอบ
นารูโตะ
พี่ต่อ
เอาเลย
ไซตามะโต
เดธโน้ต
เฮ้ย
เปลี่ยนชื่อหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยผิดไม่อันนี้ไม่มี
ไม่มีอยู่ในเรื่องนี้
ใช่เราบอกเลยไม่มี
อ้าว มี วันพันแมนอ่ะ
โอ้ยกดผิด
อะไรอ่ะโอ้โห
โอ้ยกดผิด
เมื่อกี้โกไม่รู้เก็บแล้ว
เฮ้ยน้องอย่าบ้าอันนี้อาใครทำเล็กสุดเนี่ยพี่อ่ะไม่มีห่ำอ่ะ
ผิดไม่มีเลย ไม่มีติดเหลืองเราบอกเลยติดเหลือง
พี่ไม่มีห่ำไอ้น้อง
โอ้
เองยังมีห่ำเองดูห่ำพวกเองดี
พี่แม่พี่หน่อยไม่มีห่ำ
ไหน
ดูดีๆไม่มีห่ำพี่บอกแล้วพี่ไม่มีห่ำ
แล้วนี่อะไรอ่ะเนี่ย
ส่วนเหล็กไง
แล้วพี่มีห่ำไหม
ไม่มี
ไม่มีไอพี่มีเนี่ยตรงๆขึ้นมาเนี่ยห่ำ
ไม่ทันแล้วน้องพี่เอาผลสปริงนะกันไอ้ก้าวผลรีไว้กันมา2คนพร้อมหรือยังน้องพร้อมแล้วก็จู้เลยนะ3 2 1
นี่ไงไม่อยากโชว์ skill
ซอยจู้เลยอ่ะอ้าวนั่นไง
นี่ไง นี่ไง
นั่นไงมาท่านผู้ชมเราต้องทำการฟาร์มที่ตรงนี้ก่อนเลยบ๊อบบี้ยังไม่ถึงท่านผู้ชมบ๊อบบี้น่าจะประมาณเวล 55 นะพร้อมหรือยัง
เรื่องอยู่ พี่โดน warp
เอ้าอะไรไม่ save มาแล้วน้องโอ้โหดูดิเห็นไหมท่านผู้ชมก่อนฟาร์มนะครับก็อย่าลืม
ไม่ได้ save
save ด้วยเผื่อท่านผู้ชมอาจจะแบบไปสุ่มผลอะไรอย่างงี้ไง save ก่อนกด warp มันจะได้แบบโจ๊พึมพึมห่ำพัมตูดผลตึงนะน้องพี่ให้ผลตึงๆกับพวกเองอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ขอบคุณ
<laughs> เอาไม่เอาเข้าท้องไปแล้วอ่ะ
คายออกมาได้
ไม่ได้
พี่เป็นคนยอดมนุษย์
ได้มนุษย์ยังไงน้อง
กินไปแล้วเอาผลออกมาได้
เฮ้ย
โชว์ไปโชว์
ชวนคุย โอ้55กันท่านผู้ชมเวล55พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปตีบอสบาร์กี้พร้อมกันท่านผู้ชมแล้วตอนนี้นะครับผมได้เวล55แล้วเดี๋ยวเราทำการใส่นัวคั่วกิ้งกับบาร์กี้บ๊อบบี้นะท่านผู้ชมแล้วดู skill ผม นี่ไงเน้นๆช่วยกันลุมน้องคนละ skill 2 skill ห่ำตรงเอาโอ้โอ้โอ้โว้ Oh my god
ไม่จะตึง 60แล้วพี่อะ
จะช่วยมี มาท่านผู้ชมจะทำการฟาร์มให้ครบเวล60นะฮะเพราะว่าเวล60เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเกาะได้มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอที่เกาะ ทะเลทรายแล้วกันลงจอดน้องถึงที่เป้าหมายวับพร้อมลุยเพราะว่าเราคุยกันมาก่อน
อย่าลืม save อย่าลืม save
โอเคตรงนี้ไม่ต้อง save ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปฟาร์มต่อที่เกาะหิมะท่านผู้ชมคนที่ save เกาะนี้เท่ากับ
กระปุก
แต่มันเพิ่ง save ไปเมื่อกี้
ยังไม่ได้ save เลย ลองตายให้ดูไหมล่ะ
ตายดิ
ตายมันก็เกิดก่อนนี้อยู่ดีน้องจะบ้าเหรอ
ล่าจริง
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราฟาร์มไปที่เกาะนี้ก่อนนะครับ
เอาไม่ต้องว่ะ
นี่ไงดูด้วยดูด้วย
อืมดูอยู่แล้วเนี่ย
ของฟรีก็อย่างนี้แหละของฟรี
ของฟรีอะไรน้องของพี่อ่ะ
นี่
นี่ไง
เฮ้ย
<laughs> นี่ไง
ได้พี่พีท
เอ็งแย่งพี่ทำไมน้องเอ็งแย่งพี่ก่อนก็ต้องโดนโจ้อย่างเงี้ยแหละทำห้าวเอาผมเลือดตัวเดียวว่ะยังจะมาแย่งอีกอ่ะได้มาดิมาดิ
บักอ่ะ
โจ
โอ้โห ไม่ยอมด้วย
เน้นเน้น มาท่านผู้ชมตอนนี้ครับผมเวล64แล้วโจ้เลย เห็นนะท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม
นี่ไงเบกิวจุก
ได้ โอ้ย นี่ไง
ไอพิษมาแค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละท่านผู้ชมแบกอยู่ตึงอ่ะ เฮ้ย
นี่ไงเดือค่าหัวดิ
กดรายงานเลย
รายงานเลยคนที่โป
พี่พีทพี่
ไปก่อน
จริง
พี่
เลย
ด้วย This is God This is God
พีท มันมีชิปลงดัน
This is God
มันมีชิปลงดันพี่พีท
This is God
พี่พี
Is
ท ได้ มันมีชิปลงดันพี่พีทมันมีชิปลงดัน
God ไปก่อนเลยเนี่ยไปก่อน
เรียบร้อยไปก่อนเลยกดบล็อกด้วยบล็อกด้วยบล็อกด้วย
เด้งหลุดเลย พี่เด้งหลุดเลย
<laughs>
พี่เด้งหลุดจริง
บอกแล้ว
ทำไง
รายงานอีกจะต้องรายงานให้ครบถ้วนท่านผู้ชมเดี๋ยวผมทำการรายงานทุกๆอันเพราะว่าเขาโปรท่านผู้ชมว่าเขาโปรไหมผมว่าเขาโปรคนเนี้ย
พี่ไม่ได้โป
ไม่รู้ว่าพี่เอาทุกอันน่ะ
พี่พี ท พี่พีทเนี่ย
เฮ้ย นี่ไง
อ้าวพี่ช่วยพาไม่เอา
เฮ้ยน้องทิ้งดิทิ้งดิ
ไปแล้ว
อ่ะ